และนี่คือสิ่งที่ดูเหมือนจะไร้ชีวิตแต่กลับอันตรายกว่าที่คุณคิดหลายเท่า บอกเลยว่าซากขนาดมหึมานี้ไม่ได้เป็นแค่ของเหลือจากท้องทะเลนะครับ แต่มันคือระเบิดเวลาชั้นดีที่พร้อมจะเป่าคุณให้กระจุยโดยไม่รู้ตัว เพราะนี่คืออันตรายจากซากวาฬภัยเงียบจากท้องทะเลที่หลายคนไม่เคยรู้ ถ้าพูดถึงวาฬหลายคนอาจยังนึกไม่ออกว่ามันใหญ่ขนาดไหน บอกเลยว่าวาฬไม่ใช่แค่สัตว์ทะเลธรรมดา แต่มันคือสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเฉพาะวาฬสีน้ำเงิน มันสามารถยาวได้ถึง 30 เมตร และหนักได้มากถึง 200 ตัน หรือพอๆกับเครื่องบินโบอิ้งลำยักษ์หนึ่งลำเลยทีเดียว แต่ที่น่ากลัวก็คือ เวลาวาฬตุย มันจะทิ้งซากขนาดยักษ์ไว้กลางทะเลหรือชายหาด จากนั้นก๊าซต่างๆ อย่างมีเทนและซัลเฟอร์จะสะสมอยู่ในร่างกายมันครับ ยิ่งวาฬมีขนาดใหญ่มาก แรงกดดันภายในก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งก็ปุ้ง มันจะระเบิดออกมาเอง หรือบางครั้งมนุษย์ไปแหย่ก็อาจทำให้มันตุ้มได้เหมือนกัน ตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นที่ไต้หวันในปี 2004 มีคนลากซากวาฬไปศึกษา แต่พอลากไปกลางเมืองเท่านั้นแหละ มันระเบิดใส่รถเละทั้งถนนกลิ่นติดไปเป็นสัปดาห์ ยิ่งไปกว่านั้น ในปี 1970 ที่รัฐโอเรกอนสหรัฐอเมริกา มีการใช้ไดนาไมต์ถึง 20 แท่งเพื่อระเบิดซากวาฬทิ้ง ผลคือมันปลิวกระจายไปไกลหลายร้อยเมตร แถมเนื้อวาฬก็ปลิวโดนรถคนดูอีกต่างหาก นอกจากนี้ถึงแม้จะอันตรายแต่ว่าก็ยังมีบางคนพุ่งเข้าใส่ซากวาฬ เพราะในตัววาฬอาจมีของล้ำค่าอย่างอำพันทะเล ซึ่งใช้ทำน้ำหอมระดับโลกและขายได้ราคาหลักล้านเลยทีเดียว แต่ไม่การันตีนะครับว่าคุณจะได้สมบัติ หรือได้กลิ่นติดตัวกลับบ้านไปเป็นอาทิตย์แทน แล้วคุณล่ะครับ รู้แบบนี้แล้วยังอยากแวะเซลฟี่อยู่ไหม